สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเรื่อง การรวมกลุ่มอนุภูมิภาคที่ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญ
การรวมกลุ่มอนุภูมิภาคที่ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญ
โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้
สวัสดีครับ นาย กฤตยชญ์ พลบุตรเลขที่ 3ครับ
สวัสดีครับ นาย กษิดิ์เดช ฉิมพาเลขที่ 4 ครับ
สวัสดีครับ นาย ปวริศ ตปนียะโชติเลขที่ 21 ครับ สวัสดีครับ นาย จารุกิตต์ นวลกาเลขที่ 9 ครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/6 เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับแป๊บหนึ่ง
5/6
หนึ่งนะครับเศรษฐกิจสามฝ่ายอินโดนีเซียมาเลเซียไทยนะครับเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศ2536นะครับ เป็นการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างภาคใต้ของไทยภาคเหนือของมาเลเซียและหมู่เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างสามประเทศนะครับให้มีการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและ เกิดประโยชน์สูงสุดครับ นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้พัฒนาการเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะโครงข่ายคมนาคม ขนส่งและสาธารณูปโภคระหว่างประเทศครับ
โครงการสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจ Quadrangle Economic Cooperation หรือโครงการความร่วมมืออนุภาคกลุ่มน้ำโขงตอนบน เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสี่ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน อันประกอบด้วยมณฑลยูนนานของจีน เมียนมา ลาว และไทย โดยมีเป้าหมายร่วมมือกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเส้นทางคมนาคมทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ การพัฒนาการท่องเที่ยว การค้า และการลงทุนร่วมกัน ประเทศสมาชิก โดยเฉพาะ 5 เมืองหลัก ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย เชียงตุง เชียงรุ้ง และ เชียงทองครับ
ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ หรือว่า GMSEC เป็นความร่วมมือของ 6 ประเทศที่มีแม่น้ำโขงไหลผ่าน เรียกว่าหกเหลี่ยมเศรษฐกิจได้แก่ ลาว กัมพูชา เมียนมา จีน มณฑลหยุนหนานครับ แล้วก็ เวียดนาม ไทย โดยมีธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียเป็นผู้สนับสนุนหลัก มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมในการเกิดการขยายตัวทางการค้า การลงทุน อุตสาหกรรมและการเกษตรครับ สนับสนุนการจ้างงานและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ส่งเสริมและพัฒนาความร่วมมือทางเทคโนโลยีและการศึกษาระหว่างกัน ตลอดเนื่องจนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ส่งเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมและเพิ่มขีดความสามารถทั้งโอกาสทางเศรษฐกิจในเวทีการค้าโลก การดำเนินงานที่สำคัญ เช่น การเชื่อมต่อเส้นทางคมนาคมทางบก ระหว่างประเทศสมาชิกเป็นต้นครับ
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ปัจจุบันมีสมาชิกอาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและช่วยเหลือกันทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเกิดสันติภาพความมั่นคงภายในภูมิภาคโดยจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนเพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างกันและนำการลงทุนจากภายนอกภูมิภาคเข้ามาสู่ภายในภูมิภาคมากขึ้น
กล่าวโดยสรุปเลยครับ โดยทั่วไปเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ทางการค้าการผลิตการลดต้นทุนการผลิตและก็ล้มเลิกอุปสรรคทางการค้า เสริมสร้างสถานะการแข่งขัน และเพิ่มอำนาจการต่อรองทางการค้า นอกจากนี้นะครับยังทำให้ตลาดเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น สามารถดึงดูดการลงทุนต่างๆ จากประเทศมาได้ มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาเสริมสร้างอำนาจการต่อรองในการเจรจากับประเทศกลุ่มนอก ซึ่งแนวโน้มของการรวมกลุ่มเนี่ยจะเป็นไปตามแรงผลักดันทางการเมืองและสภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจนะครับทำให้แต่ละกลุ่มเนี่ยต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา โดยการขยายจำนวนประเทศสมาชิกนะครับ การยกระดับ การรวมกลุ่มให้สูงขึ้น เพื่อผลประโยชน์ทางการค้าและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกนะครับ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ